สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K กับวันนี้ครับมีอีเวนต์นะครับของในโหมด PVP ตีบอสนะครับเป็นการฉลองของวันฮาโลวีนด้วยนะ แล้วก็มี 6 ดาวบวกตัวใหม่นะครับเข้ามาครับวันนี้ก็จะดูกันนะครับว่าวิธีการได้ 6 ดาวบวกตัวใหม่เนี่ยต้องทำยังไงนะครับมาดูกันเลยครับ ซอมบี้ลัสนะครับก็มีมากมายหลากหลายนะครับเบลตีลาเทเชอร์คูเบรฟโซ7บาท 7K FGO ดักบอลนะครับ ซึ่ง 6 ดาวบวกตัวใหม่นะครับของรอบนี้ครับก็คือจะเป็นแชงของวันฮาโลวีนนะอัปเกรดมาจากตัวนี้ครับนี่เลยนี่คือแชงของ 6 ดาวธรรมดาก่อนนะสามารถเปิดจากกาชาทั่วไปได้นะครับมันคือ 6 ดาวธรรมดานะ และอัปเกรดขึ้น 6 ดาวบวกนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างหน้าอีเวนต์เลยครับนี่เลยครับอีเวนต์ของ PVP ตีบอลนะครับแล้วก็หน้าของเนี่ย หน้าของอีเวนต์เนี่ยคือจะเป็นร่างของแชง6ดาวบวกนะครับ ซึ่งทางอีเวนต์นะครับจะมาในวันที่ 27 นี้นะครับจบในวันที่ 31 นี้3 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มสิเพราะมันจบตี 3ใช่ไหมใช่มันจบแค่1 ทุ่มนะครับ31 ตอน 1 ทุ่มนะครับ ซึ่งคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าหากคุณได้ของอัปเกรดมาแล้วคุณจะต้องไปเปิดกาชาหาตัวเองหรือเปล่ากับมือใหม่นะ มือใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะทางเกมเขามีการแจกมาให้ครบเลยครับ คุณแค่เล่นในโหมด PVP ตีบอสนะครับถึงเวล 3 แจกแชงนะครับที่เป็นร่าง 6 ดาวธรรมดา 1 ตัวก่อน แล้วก็ถ้าคุณเล่นนะครับถึงเวลที่ 4 แจกของอัปเกรด ถึงเวล 6 แจกของอัปเกรดซึ่งมัน ค่อนข้างจะง่ายทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถได้รับไปด้วยนะเพราะมันแค่เวล 3 เวล 4 เวล 5 เอง สูงสุดเนี่ยคือเวล 10 นะครับเวล 10 เนี่ยคือจะยากขึ้นนะเพราะงั้นไออีเวนต์เนี้ยมือใหม่คุณมีสิทธิ์เล่นและคุณมีสิทธิ์ได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะครับ skill ของแชงนะครับ แชง6ดาวบวกนี่เลยครับมันมี skill ของเวล 99 กับเวลของ 150 นะครับเริ่มมาจากเวล 99 กันก่อนนะ กัปตันก็คือ ไม้ตายเปลี่ยนตัวไวขึ้น 2 นะครับสีม่วงนะครับโจมตีสูงสุด 5 เท่าต่ำสุด 4 เท่าขึ้นอยู่กับการกดถ้าคุณกด Perfect ก็โจมตี 5 เท่ากด Good เหลือแค่ 4 เท่านะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆที่ เช่นเป็นแดงเขียวฟ้าเหลืองอะไรเงี้ยเพิ่มโจมตีให้เหมือนกันแต่แค่ 3.75 เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดนะครับทั้งหมด 1.3 เท่า แล้วก็มีการฮิวเลือดนะครับ 1 เท่าของค่า RCV ทุกครั้งที่กด Perfect นะครับ ถ้าหากคุณกด Perfect 6 ตัวก็ 6 เท่าไปนะครับ แล้วก็ถ้าหากนะครับมีแท็กของกลุ่มผมแดงครับ กลุ่มของแชงนะครับ 2 ตัวขึ้นไปในทีมนะครับ จะสามารถเพิ่มโจมตีให้กับสีม่วงขึ้นไปอีก 1.1 เท่านะครับ โอเค skill ดูดีขึ้นนะ เพราะถ้าเป็นร่างของ 6 ดาวธรรมดาเนี่ย มันไม่มีการพวกธงพวกแท็กนะครับ 6 ดาวบวกเนี่ยมีแท็กเพิ่มเติมขึ้นมานะ ส่วนไม้ตาย ไม้ตายล้างเกราะทอง 2 turn แป๊บนึงนะ 6 ดาวธรรมดามันล้างอะไรหรือเปล่า ผมจำไม่ได้
俺に
โอ้ 6 ดาวธรรมดามีแค่การ
挨拶。
buff ของโจมตีสีแรงขึ้น 2 เท่า 3 turn และเพิ่มค่า chain 1.0 3 turn 2 อย่างจบ แต่พอเป็น 6 ดาวบวกปุ๊บ โอ้โห คำแรกเลยคือ มีการล้างของเกราะสีทองเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โอเค อันเนี้ยดูดีขึ้นแล้ว ล้างเกราะทอง 2 turn buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับสีม่วง กระดาษจดดาบ 2.25 เท่า 3 turn buff แรงขึ้น buff เพิ่มค่า chain บวก 1.2 3 turn อันนี้ก็แรงขึ้น ถ้าหากมีสีม่วงนะครับ 4 ตัวขึ้นไปในทีม จะสามารถเพิ่ม turn ของ buff เพิ่ม turn ได้ 2 turn นะครับ แล้วก็จะหานะครับมีแท็กของกลุ่มผมแดง 2 ตัวขึ้นไปในทีม จะเพิ่ม turn ของ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้อีก 2 turn ด้วยกันนะครับ โอ้ ถ้าหากทำตามเงื่อนไขได้ครบทั้งหมดเลยนะ หมายความว่าตัวนี้มันสามารถ buff ของโจมตีสีแรงขึ้น 5 turn เพิ่มค่า chain 5 turn <laughs> buff โคตรเยอะ turn เลยครับ ก็ถือว่าโอ้ buff เยอะ turn ดีมากเลยนะ นี่คือเวลของ 99 ส่วนเวลของ 150 นะครับ กัปตันก็คือ กัปตันจะเปลี่ยนไปตรงที่ว่าโจมตีจะแรงขึ้นสูงสุดจาก 5 เท่ากลายเป็น 5.25 เท่า แล้วก็ไซส์อื่นๆก็เพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นกลายเป็น 4 เท่านะครับฮิวเลือดเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ จะมีแท็กของพวกกลุ่มผมแดง 2 ตัวขึ้นไปสีม่วงเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้น 1.1 เท่า และ ถ้าหากตัวละครที่เป็นลูกเรือหรือตัวเขาเองด้วยแหละ มีอาบีหลักอันนี้นี่อาบีหลักในการตีแบบทะลุกรอบ barrier ถ้าหาตัวที่มีอาบิหลักตีทะลุเกราะ barrier กด Perfect จะสามารถล้างของเกราะผ่าครึ่ง เกราะรุ้งได้1 turn ทุกครั้งที่ตัวที่มีเกราะ barrier กด Perfect นะครับ ไอ้ดีแจ่ม <laughs> ไอ้ดีแจ่มเลย เพราะงั้นมันก็แน่นอนว่าตัวของแชงนั้นสามารถกด Perfect ปุ๊บ ล้างของเกราะรุ้งเกราะผ่าครึ่งได้1 turn เลยนะครับ มันทำงานตลอดเลยนะ แล้วก็ skill ไม้ตาย skill ไม้ตายล้างของเกราะทอง2 turn เท่าเดิม buff เท่าเดิมมันหนึ่งถูกปะเนี่ย เวล150ใช่ไหมทำไมมันเท่าเดิมเลยวะ <laughs> ล้างเกราะ2 buff แรงเท่าเดิม3 turn เท่าเดิม3 turn เลยทุกอย่าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงมั้งเนี่ย จุดที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่า ถ้าหากกด Perfect 2 ครั้งใน turn ต่อไปจะมีการ buff ของเพิ่มค่า chain แบบเท่า ให้ 1.25 เท่าให้1 turn เฮ้ย อันนี้ดีแฮะ เพราะดั้งเดิมเนี่ยคือจะเป็นการ buff ของเพิ่มค่า chain แบบบวก เพราะงั้นมันสามารถ buff ได้พร้อมกันเลยนะ เพิ่มค่า chain แบบบวก 1.2 และเพิ่มค่า chain แบบเท่า 1.25 เท่า ถ้าหากกด Perfect อีก 2 ครั้ง turn ต่อๆไปอีกจะมีการเพิ่ม buff เพิ่มค่า chain แบบเท่าให้อีก 1.5 เท่า แล้วก็เพิ่มความแรงของ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้อีก 0.5 เท่านะครับ เพราะงั้นถ้าหากต้องการจะมี buff สูงสุดก็ต้องผ่านไป 3 turn เพราะเมื่อเข้า turn 3 ปุ๊บจะมีการ buff ของเพิ่มค่า chain แบบบวก 1.2 และ buff เพิ่มค่า chain แบบเท่า 1.5 และ buff ของโจมตีสีแรงขึ้นนั้น ความแรงจะเพิ่มขึ้นกลายเป็นประมาณ 2.65 เท่าประมาณนี้ ถ้าคิดเลขผิดขออภัยนะครับ ก็คือจะ buff ได้แรงที่สุดเลยนะ ส่วน skill ของซูเปอร์ใช้ก็คือว่าต้องมีลูฟี่ มีฮอก เบคแมน ลักกี้ลูก็พวกกลุ่มของแชงนะครับ มีฮอก ลูฟี่กลุ่มแชงทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นอุตะนะครับ มีอุตะเพิ่มเติมขึ้นมานะ skill ของซูเปอร์ไทก็คือจะทำการ buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้น 3 turn ขอสักครู่นะครับ ไปดูอีกรอบสิซูเปอร์มันดีขนาดนี้เหรอ
お前、
ไม่ใช่ซูเปอร์อันเดิมเนี่ยมีแค่เปลี่ยนแก้วกับลดเกราะ
うちに入らないか。
แต่ซูเปอร์อันใหม่ 6 ดาวบวกเนี่ย มีการ buff โจมตีพวกถูกลดเกราะแรงขึ้นได้ด้วย โอ้โห skill มันครบถ้วนดิแฮะ โจมตีพวกถูกลดเกราะแรงคือ 2 เท่า 3 turn เปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้วเปลี่ยนแก้วของมืดมน เนื้อเทียนดีระเบิดว่างเปล่า เป็นแก้วของตรงสี และ ลดเกราะศัตรูทั้งหมดได้3 turn คือมันครบถ้วนดีแฮะ มีทั้งลดเกราะ มีทั้งเปลี่ยนแก้ว มีทั้ง buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะด้วย3 turn ทั้งหมดเลยนะ ผมบอกเลยครับว่าตัวนี้ ดูเก่งขึ้นนะ พออัปเกรดขึ้น6ดาวบวกดูเก่งขึ้นนะครับ เพราะงั้นก็มือใหม่แนะนำเลยว่า ยังไงก็เล่นอีเวนต์ปุ๊บได้มาอัปเกรดขึ้นเลยครับ แนะนำมือใหม่เลยนะแจ่ม ส่วน support ก็เหมือนเดิมเนาะทำการ sup ให้กับพวกแก๊งของแชงแล้วก็ลูฟี่มีฮอกนะครับ ทำการ ออกมาเมื่อโดนเปลี่ยนแก้วจะเปลี่ยนแก้วของกระดาษโจทย์ดาบให้กลายเป็นสีม่วงให้นะครับ ส่วนในโหมดของ PVP ในเกม โอ้ดูสวยงามขึ้นนะ แสงของฮาคิเนี่ย สวยงามขึ้นนะครับ เป็นทีมอย่างแรกเลยนะ เปลี่ยนแปลงคือว่ามีแบบ skill super เพิ่มขึ้นมานะ เหมือนเดิมขอกลับมาดูร่างเดิมก่อน <laughs> เพื่อทำการเปรียบเทียบนะครับว่ามันเก่งขึ้นหรือเปล่า
お
โอเคตัวรวมๆคือเหมือนกัน
前、うちに入らないか。
โอเคไป ผมดูคร่าวๆนะ มาดูกันว่า6ดาวบวกจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับ มาดูกัน ตัวเอนะครับ เป็นสายของ debuff เหรอ สายโจมตีนี่หว่า แต่มีการ debuff นะครับ ศัตรูทั้งหมดนะครับ จะตี miss ขึ้นนะครับ ศัตรูสีเหลืองนะถูกลดโจมตีลงไปนะครับ เริ่มเกมมา 40 วิแรกนะครับ สีม่วงครับทีมเรานะ เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันนะครับ เวลาเหลือ 40 วินะ สีม่วงนะครับ เพิ่มความเร็วไม้ตายไวขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าหากเอาลงเล่นของในโหมด PVP ตีบอส ตัวเองโจมตีมากขึ้นไม้ตายไวขึ้นนะครับ ส่วน skill ก็คือ ศัตรูระยะกว้างนะครับ ถูก damage ไป 3 เท่า แล้วก็ศัตรู 4 ตัวนะครับ มีโอกาส 70% ติดโซ่ 8 วิ แล้วก็ดากลงในโหมดของ PVP ตีบอสนะครับ ศัตรู 3 ตัวนะครับ ที่เป็นสายสีเหลืองจะโดน damage อีก 2 เท่านะครับ ก็ธรรมดานะ <laughs> ส่วน skill ของในอาแบบซูเปอร์นะครับ ก็ถ้าหากเวลาเหลือ 60 วิลงไปนะครับ skill จะทำการ ศัตรูระยะกว้างถูกลดเกราะไป 20 วิ damage เพิ่มขึ้นเป็น 3.5 เท่า แล้วก็ศัตรูทั้งหมดนะครับ โอกาส 70% ติดโซ่ 10 วินะครับ ถ้าหากลงในโหมดของ PVP ตีบอส ศัตรูสีเหลืองทั้งหมดนะครับ โดน damage ไป 3 เท่านะ ส่วนถ้าเป็นแบบเวล 150 นะครับ จะมีการ ศัตรูระยะกว้างนะครับโอกาส 70% ลดค่าพลังของป้องกันครึ่งหนึ่งและลดค่าพลังของป้องกันไปอีก 20 วิลดครึ่งหนึ่งเนี่ย 15 วิ ลดป้องกันทั่วไปอีก 20 วิโอ้โหลดแล้วลดอีก <laughs> แล้วก็มีการทำ damage ใส่นะครับ 4 เท่าโอเคแรงขึ้นแล้วก็โอกาส 100% ศัตรูทั้งหมดติดโซ่ 100% 10 วินะครับ แล้วก็ถ้าลงในโหมดของ PVP ตีบอสก็สีเหลืองโดน damage ไป 4 เท่านะครับ ก็จะตีแรงให้กับสีเหลืองแล้วก็จะดีมากๆถ้าหากเวล 150 นะครับค่อนข้างจะยากกับมือใหม่นิดนึงถ้าเป็นมือใหม่นั้นก็เวล 99 ก็เล่นได้ 99 ก็เล่นได้แล้วนะในโหมดของการลงด่านธรรมดาครับส่วนในโหมดของ PVP ผมคิดว่า แนะนำว่า ตัวอื่นๆยัง ดูดีกว่าแชงนะตอนนี้นะครับก็ คิดว่ามือใหม่เล่นตัวอื่นดีกว่านะแนะนำประมาณนี้ครับ ส่วนอีเวนต์นะครับของ PVP ตีบอสในรอบนี้ก็แจกของที่บอกมานะแล้วก็ตัวนะครับที่คูณแต้มก็จะมีเป็นไอ้เจ้า คาทาลีน่าในคลิปก่อนผมอ่านเป็นคาริน่าโอเคขออภัยนะครับตัวนี้คูณแต้มนะครับแล้วก็ โอเกอร์นะครับคูณแต้มเหมือนกันนะครับนี่ก็จะออก้าคือแบบ เป็นตัวละครในซีรีส์ที่ผมออกเสียงผิดตลอดขออภัยขออภัยขออภัยนะครับ แล้วก็พวก5ดาวเป็นเจ้าคาริบูกับคุสันนะครับ แม่งเรียกเอาเป็นจีทุกทีเลย <laughs> ส่วนบอสนะครับของรอบนี้นะครับก็จะมี3ตัวเหมือนเดิมนะก็จะเป็น S นะครับ S นะครับสีม่วงนะครับตีแรงขึ้น 20% สายปืนตีแรงขึ้น 30% สีแดงตีเบาลง 30% นะครับบอสแชงนะครับสีม่วงตีแรงขึ้น 10% สายกล้ามตีแรงขึ้น 20% แดงเขียวฟ้าตีเบาลง 10% นะครับและบอสของแฮนค็อก บอสแฮนค็อกนั้นพวกแท็กของรัฐบาลโลกตีแรงขึ้น 15% หน้ากากตีแรงขึ้น 15% ซึ่งแน่นอนว่าอันดาของแฮนค็อกเนี่ยเอาทีม 5 ผู้เฒ่าไปตีได้เลยนะ แล้วก็สายของปืนตีเบาลง 30% นะครับ แล้วก็บอสทุกตัวนะครับแท็กของหนวดดำจะตีแรงขึ้นถึง 40% นะครับแล้วก็แท็กของพวกรัฐบาลโลกนะครับก็จะตีแรงขึ้นอยู่ที่ 10% นะ เพราะงั้นรอบนี้ค่อนข้างจะเกมแนะนำให้เล่นเป็นทีมของหนวดดำแบบชัดๆเลยครับเพราะทีมของหนวดดำเนี่ยเป็นทั้งม่วงเป็นทั้งหน้ากากและก็เป็นทั้งแท็กของหนวดดำนะเพราะงั้นก็รอบนี้เกมเขาแนะนำว่าเล่นทีมหนวดดำจะมี damage เยอะสุดนะครับประมาณนี้ครับอีเวนต์เน้นย้ำนะครับมาในวันที่ 27 นี้นะแล้วก็มีการ มีแชง รางวัลของอีเวนต์แจกด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมดีครับเนี่ยสวัสดีครับ